มาเร็วมาเร็ว เขียนเสร็จแล้วยัง
ร้องยัง ร้องยัง
เขียนเสร็จยัง จะให้ลองทำอย่างอื่นแล้วนะ
ผลมันยังไม่เสร็จเลยอะเราจะรอผลเสร็จดีไหมอะ
ของอาซิงเงื่อนไขเป็นอะไรอ่ะ
มาเออห้าน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้า เก้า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  เก้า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 เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะเสร็จแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆที่สอนไว้ไม่ใช่เหรอ
ถ้ามันค่ายิ่งเยอะมันจะทำมันจะใช้เวลานาน พวกน้องเขียนยัง
ยัง
ไปมึงไม่แบ่งน้องไปไหน ไม่กินข้าว เอาเลยทั้งหมดแล้วก็ อีกแล้วไม่รู้
เอาด้วยนะ
เหรอ
ไม่ออกกินแล้วก็
จริงๆแล้วไส้มันดี
ไม่ใช่หรอ
ไส้หมูแดง แต่ชิมนิดนึง
ขอกินนะ
เอาคนละครึ่งที่ดูไปครึ่ง แต่หลังที่ติดก็ติดใจ
แบบ
อ่ะ ชิมนิดเดียวพอ
ชิมต้องกินเลยเหรอ
นั่นแหละ เอาข้าวของเด้อ
ไม่เอาข้าวได้ไหมอ่ะ
โอ้จะติดใจไส้หมูแดงอร่อย
ไม่เอาข้าวหมูแดงเบื่อ
เซเว่นอ่ะ เซเว่นนะลูกใหญ่ลูกเล็กอร่อยเหมือนกันอร่อยไหม ธรรมดา เป็นหมูอ่ะ ที่บ้านกินแต่ไส้หมูแดง
พิมพ์เสร็จยัง ต่อไปพี่จะสอน สอนเรื่องการมอดเลขแล้วนะ พี่จะให้หาเลขคู่เลขคี่ การมอดเลขคือการหารเอาเศษ คือเราไม่สนใจหรอกว่ามันหารออกมาแล้วมันจะได้เท่าไหร่ เราสนใจแค่เศษมันเฉยๆ เพื่อจะเอามาเช็คดูเลขคู่เลขคี่ อย่างเช่น เรากำหนด i เป็นสิบ j เท่ากับ สิบ มอดคือใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะ สอง ลองปริ้น print j เอามาดู print j ออกมาได้ศูนย์ เห็นไหม ที่มันได้ศูนย์เพราะว่าสิบหารสองอ่ะมันได้ห้าใช่ไหมมันมันลงตัวพอดีมันจะ มันจะได้เศษศูนย์ อันนี้คือการ การมอดคือการหารเอาเศษ สมมติว่าลองไปสิบเอ็ดดูสิบเอ็ดหารสอง อ่ะเศษหนึ่งใช่ไหม สิบห้าหารสอง ก็เศษหนึ่ง ลองเอาหารสามดูอ่ะ
มันก็จะไม่เหลือ
ได้เศษศูนย์ ใช่ แล้วถ้าเป็นสิบหกอ่ะ เศษหนึ่ง
ก็จะเหลือ สิบเจ็ดก็จะเหลือ
อ่ะลองสิบเจ็ดดู แอบเหลือสองแล้วเห็นไหม ก็เศษสองสามห้าสิบห้าเศษสอง ตอนนี้เราจะเอามาเช็คดูว่าใช้สำหรับเช็คว่ามันเป็นเลขคู่หรือเลขคี่อย่างเงี้ย อ่าอันนี้ i i หารสิบ i หารสามอ่าหารสองถ้าจะใช้การเช็คว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เราจะใช้หารสอง เพราะว่ามันถ้าหารสองมันจะมีเศษหนึ่งกับศูนย์เท่านั้นใช่ไหม อ่ะนี้ งั้นเราเรามา ทบทวนอาทิตย์ที่แล้ว if j เท่ากับศูนย์ ให้ปริ้น
ผมห้องเท่ากับเลย
ปริ้นว่าปริ้นคำว่า เลขคู่ นี้อ่ะ else ปริ้นคำว่า
ขี้อะไร
เลข เคอ่ะ ปุ๊บมันบอกว่าเป็นเลขคู่ เราเปลี่ยนนี่เป็นสิบห้าดูอ่ะ
มันก็จะบอกเลขขี้
นี่ เลขคี่ เราจะลองเอามาใช้ในลูปดู ที่จะให้โจทย์นะนะ ให้ใช้ for for หาเลขคู่จากเลขหนึ่งถึงสิบ เมื่อกี้เขียน for ยังไง อ่ะโดยใช้โค้ดนี้อ่ะ จากหนึ่งถึงสิบ
เปิดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เมียว เอ้า เปิดไม่จริง แอนหมวกมันกระดูกเลย
ก็ผ่านมา
เนี่ย
ปีนไปตรงนู้นอ่ะ
นี่นี่ มานี่เนี่ย ดูให้ดู
ไม่ ไปหันไปทางนี้มาหันมาตรงผู้เรียนไม่ใช่เหรอ
อ่ะโจทย์คือ ยังอยู่ไหมอ่ะ อ่าฮะ โจทย์คือให้หาเลขคู่ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเนี่ย ให้ใส่อะไรเอ่ย โค้ดคือแค่เปลี่ยนตรงอะไรเอ่ยนี่เฉยๆ เมื่อกี้ที่วิธีการสอนสอนการมอดอะ
ข้าวแล้วกินข้าวไหม
เช็คเลขคู่เลขคี่อะ
กินข้าว
อันนี้ให้ใช้ for ใช่ไหม
อ่าใช้ for for loop นี่ไง แล้ว เราใช้ if else เช็คอีกทีว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ นี่แก้ตรงนี้ เมื่อกี้ที่พี่สอนอ่ะเช็คเลขคู่เลขคี่อ่ะใช้ทำยังไงนะใช้มอดอะไรนะ
ตัวต่อไปเนี่ย นั่งไปแล้วตัวต่อไปเนี่ย
พี่ให้เวลาทำนะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวกลับมากลับมาตรวจนะ
สงสัยที่ผมต้องกดเข้าครับ
ต้องทำเน็ตนี้
สามปีอะไรประมาณนี้ เพื่อนทำดิ เพื่อนทำดิ อีเขา เออจิ้มจุดขี้เกียจ ทำเลยครับ รออะไรล่ะ เออเราอะไรสักอย่าง
ขอดูขี้หน่อยดิ บอกไปแล้วเรื่องไอ้ขี้นั่นนะไอ้คู่ขี้เมื่อกี้นะ
แล้วคู่ขี้อะไร ที่เมื่อกี้มีปริ้นคู่ปริ้นขี้อันนั้นนะ
เออ
อันนั้นมาของครู
โอ้ยลืม
ปริ้นคู่ขี้คู่ขี้
ไม่ขึ้นไป
นี่ไงมาเปิดดูดิ เนี่ยเครื่องไม่ปุ๊บไม่เปิดอ่ะ
ไม่ได้เปิดยังไงล่ะ
ไม่เป็นเลยค่ะไม่เป็นเลย เอ๊ะ ก็นี่ไงของครู
แล้วก็เราก็กดไม่ได้เพราะเขาแค่ share screen ให้เราดู
เออเขาแชร์อันนี้ให้อ่ะเขาไม่แชร์อันอื่นให้ ว่าเขาแจกอะไรแชร์อันนี้มาให้ ว้าย เออ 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 อันเนี้ยตอนที่ครูมาเราครูถามทำไมเราไม่ทำก็บอกกันว่า เก่งเกินไป เออ เออไอ้นี่มันง่ายเกินไปไม่เข้าใจทำไม่เป็น
เออเนี่ย
ได้หรือยัง
อืมยังไม่ได้ครับ คือ มันง่ายเกินไปครับไม่เข้าใจ
ยากเหรอ
ง่ายเกินไปครับไม่เข้าใจเลย
อ๋ออยากได้ยากๆเหรอ
คือผมว่าพี่ครูเก่งเกินไปครับมันมันมันง่ายเกินไปไม่เข้าใจ
ทำได้ยัง ได้หรือยัง อ่ะ เดี๋ยวพี่จะบอก เวลาเรา นี่ เวลาเราจะเช็คอะ ว่ามันเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เราต้องเอามาวัดสอง วัดสองเสร็จแล้วเศษมันต้องเท่ากับเท่าไหร่ถึงจะเป็นเลขคู่อะ
ศูนย์
ศูนย์ใช่ไหม
ครับ
ถ้าถ้าเท่ากับศูนย์นะเขียนยังไงอะ
ไม่รู้เมื่อกี้ลองเขียนแล้วมัน error
ลองเขียนเลยเออเขียนยังไงเขียนเท่ากับอะไร
โอเค
ไหนลองแชร์ของของฟุกมาดูดิ
ก็ไปลองแล้วมัน
แชร์หน้าจอฟุกดูดิ ลบไปแล้วเหรอ
ลบไปแล้ว
งั้นเฉลยเลยกัน เขียนด้วยนี่ไหม
กลับสองรอบเลยเหรอ
เขียนเหมือนกันไหม
อ๋อผมลืมเอ่อ colon ข้างหลัง
นี่
ทำไมถึงต้องมีเท่ากับสองอันล่ะ
ถ้ามันมีอันเดียวมันจะ error ไง
อ๋อ
หาร เง
ถ้า ถ้าจะดูเอาเลขคี่ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่ง นี่ แค่นี้เอง ลองทำเป็นสูตรคูณดูไหม
หารอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้เปอร์เซ็นต์อันนี้ใช่ตัวเปอร์เซ็นต์ ตัวเปอร์เซ็นต์อยู่บนถอถุง ได้ยัง สิ่งได้ยังออก ออกไปเลขคู่เลขคี่ได้ยัง
สองเท่ากับหนึ่ง ปริ้นเขา
ไม่ได้ ได้แล้วใช่ไหม
เรื่องครับ
ยังไม่ได้อีกเหรอ
ยังไม่รู้ เออมันก็ขึ้นหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
แล้วมันขึ้นเป็นอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยผมพิมพ์ตามสองเท่ากับเท่ากับหนึ่ง
อือฮึ แล้วมันขึ้นว่าอะไร
เออหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
อ่าก็ถ้าเศษมันถ้าเอาเลข มาหารแล้วได้เศษเท่ากับหนึ่งมันก็จะเป็นเลขคี่ไง